สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 8 พฤษภาคม ปี 2567 ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวันก่อนหน้า เงินบาทเช้านี้นะคะอ่อนค่าลงจากเมื่อวานเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ โดยเคลื่อนไหวที่บริเวณ 36.957 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอ Gold Spot เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 2,317.45 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 105.379 จุด ท่ามกลางการจับตาสัญญาณต่างๆ อย่างใกล้ชิดที่จะบ่งชี้แนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟด ล่าสุดประธานเฟดสาขามินนิเอโพลิสได้แสดงความเห็นว่าเฟดนะคะอาจจำเป็นต้องตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงต่อไปในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้เนื่องจากเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูงและตลาดที่อยู่อาศัยนะคะมีความแข็งแกร่ง ขณะที่การเจรจาหยุดยิงยังไม่มีความชัดเจน ด้านกองทุน SPDR เทขายทองคำออก 1.72 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 830.47 ตัน สำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตาม ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 2,300 ดอลลาร์และ 2,290 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 2,280 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 2,330 ดอลลาร์และ 2,340 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,350 ดอลลาร์ ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 40,200 บาท แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 40,600 บาท การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 8 พฤษภาคม ปี 2567 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำ3ครั้ง ราคาครั้งที่ 3 ปรับบวกขึ้นมาอีก 50 บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ 150 บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ